ผู้บ่าวเมืองใหญ่ ผู้ชายมองอ่ะ <laughs> แย่ น่ากลัวป่ะ น้ำมันมันขมอ่ะ กูว่ามันแบบว่า สวัสดีค่ะทุกคน Friendsday วันนี้นะคะ ก็เป็นวันของเพื่อนค่ะ ซึ่งบีรินะคะจะพาทุกๆคนไปเที่ยวที่นครปฐมค่ะ แต่ว่าสแนปเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าไปถ่าย เทคมีเอ้า เรียลิตี้ อุ๊ย จะได้แฟนกลับบ้านหรือเปล่าอ่ะ ก็ต้องไปติดตามกันดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปคนเดียวมันเหงา เรามีเพื่อนร่วมทางอยู่ที่รถค่ะ ไปหาเพื่อนร่วมทางกันดีกว่า ไปค่ะ
A few moments later.
เราจะไปวัดบางพระก่อนนะคะ แล้วก็จะไปคาเฟ่อะไรนะเพื่อน
อ่า
ครับ
April Favor อะไรวะ
รอเรือมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง
จะไปแบบคาเฟ่สวนส้มนี่ นักเดินทางของเราวันนี้มี4คนนะคะ ที่จะไปวัดบางพระก่อนเพราะว่าจะไปลงนะหน้าทอง
มูเตลูก็มา
มูเตลูแต่ไม่รู้ว่าแบบพระเขาลงให้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ แต่เคยไปลงเนี่ยเขาลงตรงหน้าผากแล้วก็ลิ้นให้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเดินทางไปกันละค่ะ ไปเลยตะดะตะดะตะดะทำไมผู้ชายมหิดลมันยังไงเพื่อน
ผู้ชายมหิดล
ข้างหน้าเป็นมหิดล เนี่ย
รู้หมดโป๊ะแตกหมด เกิดโลกกลมทำยังไง เดี๋ยวเขาไม่เห็นไม่ได้
อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันก็ได้ เขาอาจจะรู้ว่าเธอมีผู้ชายหลายคนก็ได้เพื่อน
เฮ้ย หนักกว่าเดิมว่ะ
<laughs> เยี่ยมมาก
มึงแต่สาเหตุของการเลิกลากับเด็กมหิดลก็คือแบบรถไฟชนนะเว้ย
รถไฟชนกันมึงชนหรือเขาชน
แล้ว คือมีผู้มากับอีกคนนึง และไอ้มหิดลเนี่ยมาเห็น
พอถึงแล้วค่ะคุณนายทั้งหลาย มึงมาทางนี้ แต่เราไม่รู้ว่าแบบว่า เขาเปิดให้เจิมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปรู้ ถามคุณป้านะคะว่าพระเขาเปิดให้แบบว่าลงนะหรือเปล่า คุณป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าพาไป ความจริง จะต้องลงตรงอาคารนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปลงนะหน้าทองอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามาที่วัดแล้วก็หลวงเดี๋ยวขับรถไปรอคุณป้ากันค่ะ
A few moments later.
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปหาหลวงพ่อกันนะคะ เพื่อที่จะลงนะนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ระหว่างเดินทางขอแนะนำเพื่อนสมาชิกในการเดินทางใหม่นะคะ คือคุณป้าผู้พาไปค่ะแต่สวยกับ น้อง ทอง น้องทองสวัสดีค่ะ น้องทองใจดีนะ ให้นั่งมาด้วยคือตอนเนี้ย ก็กำลังเดินทางไปแบบว่า ขับไปไหนกันแล้ว
ส่งตัวแทนให้ขับรถตามไปอีน้ำหนึ่ง
เล่น MV เนี่ย
เล่น MV เล่น MV เออว่าไปนะเขาสวยนะว่าไป ตลกกว่า
ผู้บ่าวมองใหญ่เลย
ผู้ชายมองอ่ะ น้องเตย
ไม่อะหนูกลัว
หนูกลัว อีเตยไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ามึงแล้วจะบอกให้ <laughs> ตอนนี้ก็ลงนะหน้าทองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีที่ลิ้นด้วย เย่ น่ากลัวปะ ก็ ที่นี่นะคะก็จะเป็นกุฏิของพระแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ถ่ายนะคะทุกคน แต่มีที่เก่าที่เคยไปลงใช่ไหมน้องเตย พระมาจากเชียงใหม่ อันนั้นก็คือลงกี่ร้อยแผ่นไม่รู้อะหน้านี่ทองหมดเลย
คิดว่ามาร์คทองคำ
แต่ว่าตรงนั้นอะปัง แต่ล่าสุดก็คือพระย้ายไปที่เชียงใหม่แล้วนะคะ
ไปเชียงใหม่อะเนอะ
แต่คราวหน้าถ้าหากว่าไปเชียงใหม่เดี๋ยวจะไปเยี่ยมพระค่ะ ตอนนี้ก็ ลงตรงนี้ก่อน
แลบลิ้นหน่อย
แล้วมาแล้ว น้ำมันมันขมอ่ะ
กลืนไม่ลง
กูว่ามันแบบว่า <laughs> ความรู้สึกเป็นยังไงเพื่อน จะ
บอกหลวงพ่อคะขมเขาบอกไม่เป็นไรแล้วมันว่านโอ้น้ำลายเยิ้มแล้วมัน
ต้องถูทองลงบนหน้า
พี่กำลังมันพอดีเลย
นะคะ
กลมกลืน
ถูหน้าผากด้วยเพื่อน ถูหน้าผาก นั่นแหละ
ใช่ไหม
A few moments later.
อีก300 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทนท 4014
เอาละค่ะสถานีต่อไปเราจะไป Bubble Forest Cafe กันนะคะ
ใช่ค่ะ บอกเมื่อตอนต้นไปไหนนะ
ไปสวนส้มค่ะ ไป Apple Ferro Cafe ค่ะ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนนะคะ รู้สึกมีสง่าราศีขึ้น ว่าไปว่าไปรถ
เอาเหรอ
คริสโตเฟอร์
คริสโตเฟอร์ได้ทองไปด้วย
บนทางหลวงชนบทนท 4000
โค้ด พี่โดนัท
พี่โดนัท
พี่ขอซื้อหน่อย
กูรู้แล้วทำไมถึงว่ากำลังอร่อย
พี่โดนัทอร่อย
ทันไหมอ่ะแม่ล่วงโทรศัพท์ล่วงเอาโดนัทค่ะ
อีเตยเอาตังค์ให้
สองถุงป้าพี่บี
อร่อยมากค่ะพี่
อร่อยค่ะร้อนด้วยนะนุ่มด้วยนะอร่อยนะ
เอาให้กู ด้วยถุงหนึ่ง
สามถุงนะ มัวกินจ้า
มัวกินโดนัท
ต่อไปยังถนนหมายเลข 14
เขากินกันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วหรอ
กินกำลังกินอยู่
กลับบ้านค่ะกูร้อนอยู่ กลับบ้านค่ะ
A few moments later.
ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรับบัตรคิว เพราะว่าคนเยอะค่ะ อันไหนไม่รอคิวนะคะพี่
เซ็นชื่อให้หนูยัง
ตกลงเอาอันไหนน้องเตย
อันไหนเข้าได้เลยอันนั้นเลย
เอาที่มันเข้าได้เลย
เข้าได้เลย
อาหารมาแล้วจ้า อร่อยไหมเพื่อน อร่อย สั่งใครสั่งมันนะจ๊ะ น้องเตยกินอะไรอ่ะ
อร่อยแบ่งปะ
แต่ของฉันยังไม่มาเลยอ่ะ น้ำหนึ่ง cover
รู้ไหมว่า
ว่า
ข้าวผัดทะเลได้ปูมาครึ่งตัว
เหรอ
มาทั้งกระดองเลยจ้ะ
โอ้จานนี้500อะเนี่ย
อวยพรกันจังเลย
ทำไมยิ้มแห้งอ่ะเพื่อน อ่ะมาปิดคลิปกันดีกว่านะคะ สรุปแล้วนะคะทริปนครปฐมของพวกเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือล่มหมดเลยตอนแรกกะว่าจะไปวัดหลายๆวัดใช่ไหมสรุปก็คือได้ไปวัดเดียว <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะไปคาเฟ่ส้มใช่ไหมก็ไม่ได้ไปมาบับเบิลแทนนะคะ แต่ก็สวยเหมือนกัน แต่ล่าสุดก็คือไม่ได้น้ำล่าสุดตามน้ำให้หน่อย ไม่ได้น้ำอยู่คนเดียวทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการ Friendsday นะคะ ส่วน EP หน้านะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดปักตะไคร้ Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย